ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นกันในหัวข้อ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ก็คือรัฐธรรมนูญกับ การเมืองการปกครองของไทยนั่นเอง เรามาดู ค่ะสำหรับเรื่องแรกของหน่วยนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องรัฐธรรมนูญของเราค่ะ เรามาดูกันว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันคืออะไร รัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นกฎหมายสูงสุดของการปกครองของประเทศ ซึ่งมุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพ และมีความเสมอภาคกัน โดยอำนาจอธิปไตยหรืออำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นของปวงชนชาวไทยค่ะ โดยนับนับจากพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยประเทศไทยนะคะได้มีรัฐธรรมนูญแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบ ฉบับ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเอง อ่ะเรามาดูความเป็นมาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกันนะคะ ประเทศไทยเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางนำสังคมไทยเนี่ยไปในทิศทางเดียวกับประเทศที่มีการพัฒนาแล้ว อ่าเรามาดูความสำคัญของรัฐธรรมนูญกันนะคะ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ข้อแรกยืนยันความเป็นเอกราชของประเทศไทย สอง รับรองความเป็นเอกรัฐของประเทศไทย สาม ยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งทรงใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ยผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญ กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการเมืองต่างๆ สี่ ให้ความคุ้มครองความ คุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็น มนุษย์ ข้อสี่ ให้ความคุ้มครองประชาชนชาวไทย ซึ่งไม่ว่าเราจะเกิด เป็นเพศใดหรือนับถือศาสนาใดเนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองอย่างเสมอกัน ส่วน ห้า คุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิและเสรีภาพ ของประชาชนชาวไทยค่ะ อ่ะต่อไปเรามาดูหลักการของรัฐธรรมนูญกัน ซึ่งหลักการของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ก็ปรากฏในบททั่วไปของรัฐธรรมนูญ ซึ่งจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง แสดงความเป็นรัฐเดี่ยวไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปแบบอื่น นั่นก็คือ เป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวมิได้มีการแบ่งแยก และ รวมศูนย์อำนาจรัฐเนี่ยไว้ที่ส่วนกลางเพียงส่วนเดียว ส่วนสอง พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นประมุข ส่วน สาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนก็คือชาวไทยทุกคนนะคะ เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ส่วนพระมหากษัตริย์ก็เป็นผู้ที่เป็นประมุข ซึ่งก็จะใช้อำนาจทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาลตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญค่ะ ต่อไป สี่ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หลักสิทธิมนุษยชนเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคล โดยมีรัฐเนี่ยเป็นผู้ดูแลและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนในประเทศตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ ส่วน ห้า หลักความเป็นกฎหมายสูงสุด รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยก็คือ อ่า ประเทศไทยเนี่ยมีระบอบการปกครองที่ถือหลักนิติรัฐโดยใช้มาตรการทางกฎหมายที่เป็นธรรมนะคะ จัดระเบียบของสังคม กฎข้อบังคับใดๆเนี่ยจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ อ่า ต่อไปเรามาดูโครงสร้างและสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญกัน ซึ่งก็จะสรุปเป็นสาระสำคัญมาให้พวกเราดังนี้นะคะ หนึ่ง ให้ความสำคัญในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยคำนึงถึง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ รวมไปถึงการใช้สิทธิเสรีภาพ โดยไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น และไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม ส่วน สอง ระบุหน้าที่ของประชาชน ชาวไทยไว้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบแล้วก็ตระหนักถึงหน้าที่ของตนที่มีต่อประเทศชาติค่ะ สาม กำหนดแนวนโยบายแห่งรัฐ ก็คือเพื่อให้รัฐเนี่ยดำเนินการ ตามกฎหมายแล้วก็กำหนดนโยบายต่างๆในการบริหารราชการแผ่นดินในด้านต่างๆ ส่วน สี่ บัญญัติเกี่ยวกับบทบัญญัติหน้าที่ของรัฐสภา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภา ส่วน ห้า บทบัญญัติเกี่ยวกับบทบาทของคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการบริหารราชการให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้ รวมทั้งมีหน้าที่ในการรักษากฎหมายให้มีความศักดิ์สิทธิ์ หก บทบัญญัติเกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเนี่ยทั้งในระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับประเทศเนี่ย เพื่อให้มีการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นผู้จัดการการเลือกตั้ง ต่อไปข้อ เจ็ด บทบัญญัติเกี่ยวกับศาลก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษา อรรถคดีให้เป็นไปโดยยุติธรรมตามกฎหมายนะคะ และในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์เนี่ยศาลเนี่ยประกอบไปด้วยศาลสี่ระบบนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครองและศาลทหาร ต่อไป แปด ให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมือง โดยมีการบัญญัติหมวดคุณธรรมจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างชัดเจนนะคะเพื่อให้การเมืองเนี่ย มีความโปร่งใส ให้นักการเมืองเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรม ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ประชาชนเนี่ยเป็นสำคัญ เก้า ส่งเสริมให้องค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นะ เก้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้หลายทาง เช่น การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง รวมถึงการจัดตั้งพรรคการเมือง ต่อไป สิบ การกำหนดให้องค์กรอิสระนะคะ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเนี่ย เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ส่วน สิบเอ็ด กำหนดบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เพื่อส่งเสริมการกระจายอำนาจให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดนโยบายในการปกครองท้องถิ่นของตนค่ะ อ่ะ จบไปแล้ว สิบเอ็ด ข้อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุป ครูจะสรุปให้พวกเราเข้าใจสั้นๆ รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของการปกครองประเทศนะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงไฮไลท์สีเหลืองนั่นเอง ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะ มาดู ย้ำความสำคัญของรัฐธรรมนูญกันอีกรอบ ห้า ข้อ ข้อหนึ่ง ยืนยันความเป็นเอกราช สอง รับรองความเป็นเอกรัฐ สาม ยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองระบบประชาธิปไตย สี่ ให้ความคุ้มครองประชาชนชาวไทย และ ห้า คุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิและเสรีภาพ อ่า ต่อไปทางด้านขวามือหลักการของรัฐธรรมนูญ ห้า ข้อเช่นกันก็คือ หนึ่ง แสดงความเป็นรัฐเดียว สอง พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศ สาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน สี่ หลักสิทธิมนุษยชนเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ และ ห้า หลักความเป็นกฎหมายสูงสุดนั่นเอง